รายการทีเซ Channel นะครับผม ก็วันนี้ ไม่ได้มา cast อะไรนะฮะ คือก็ห่างหายกันไปนานเลยนะ ก็ วันนี้นะผมก็จะมา สอนวิธีเข้า Remote Desktop Connection นะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ คุณเข้า Play Store นะฮะสำหรับ Android นะฮะ Android หรือ iOS ก็ได้นะฮะ ถ้ามีคอมก็มาสอนในคอมนะฮะ ก็พิมพ์ไป Remote Desktop พิมพ์ผิด Remote Desktop นะฮะ อันนี้นะฮะผม นี่อันนี้ Microsoft Remote Desktop นะฮะ เปิดขึ้นมา ผมจะ เดี๋ยวนะ ผมจะรีวิวนี่ของผมเองแล้วกัน อะไรเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร เครื่องของผมเองอ่ะ คือ VPS ของผมเอง ที่เช่ามาก็จะหมดแล้ว นะก็พิมพ์บวกไป ก็ไปที่ เครื่องหมายบวกตรงนี้อ่ะฮะ ตรงนี้ก็ปรับเป็น Remote Desktop ก่อนนะฮะ ตรงนี้ แล้วกดเครื่องหมายบวกไป นะฮะ A connection name นะฮะ connection name เนี่ยจะใส่อะไรก็ได้ สมมตินะฮะผมจะใส่ เครือข่ายของเขาเลย นะ my share สมมติผมใส่คำว่า my share อันนี้ IP ก็ใส่อะไรก็ได้ ไม่ใช่ใส่อะไรก็ได้ใส่ที่ทาง ผู้ อันนี้ VPS เขา ส่งมานะฮะ ก็พิมพ์นะครับ IP ไปที่เขาส่งมาให้ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้อย่าไปปรับมันนะฮะ เอาไว้เหมือนเดิม Domain user ก็พิมพ์ส่วนมากจะเป็น administrator นะฮะ password ก็พิมพ์ไปไม่บอกนะฮะ โอเค เสร็จแล้วกดเลขเครื่องหมายบวกฮะ เข้าไปเลย โอเคสำหรับคนที่อันนี้ผมโหลดมาเยอะแล้วนะฮะสำหรับคนที่ อยากเปิดนะฮะ แบบ จะทำไงสมมติ อันนี้ผมยกตัวอย่างของ Minecraft PE นะ ว่าจะเปิดยังไง เปิด Google Chrome ครับผม Google Chrome เข้าไปที่ pocketmine.net นะฮะพิมพ์ไปเลย pocketmine.net แล้วโหลดตามปกติเลยนะก็คือกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะฮะ โอเคกด Windows กดดาวน์โหลด นะฮะ32 บิตอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็กดไปเลยโหลดเสร็จแล้ว โหลดเสร็จแล้วก็ลง นะฮะลงเลย ลงเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ ลากไฟล์ออกมาด้านเดสก์ท็อปอย่างนี้นะฮะเพื่อ ไม่ให้ลืมนะฮะผมจะลากไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไฟล์ไป นะ แล้วก็ กด start เพื่อรันนะฮะ start เลยแค่นี้ นะฮะ รอมัน รันนะฮะ แค่นี้นะฮะก็เสร็จแล้วแค่นี้แหละ นะไม่ยากนะสำหรับวิธีเข้าเครื่องVPS นะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะสวัสดีครับ กลับก่อน โอเคเหล่านี้นะสวัสดีครับ เอาเปิดใช้งาน โอเค